คือพ่อกับแม่ป่วยพร้อมกันใครต้องมาเป็นเราคือเหมือนฟ้าผ่าแล้วแกก็แววตาไม่มีความหวังเลยไร้ความหวังเหมือนไม่รอดแล้วอะไรเงี้ยแกคิดว่าแกจะเสียชีวิตแล้ว ชื่อนายภักษรสุขีค่ะพ่อป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเป็นเยอะมากเขาผอมลงน้ำหนักลดลงกินข้าวไม่ได้แล้วก็ถือถุงฉี่ไปเพื่อเข้ารับการผ่าตัดตอนนั้นคือหมดหนทางแกคิดว่าแกจะเสียชีวิตแล้วเนื่องจากเราอยู่กันคนละที่เนาะพ่อโทรหาตลอดวันหนึ่งเช้าสายบ่ายเย็นอย่างนี้เลยนะแล้วเขาก็บอกว่าพ่อแบบเขามีฉี่เป็นเลือดเราก็เลย ตัดสินใจเอาพ่อมารักษาที่ชลบุรี ก็เลยพอพ่อมาโหเราเห็นพ่อเราตกใจมากพ่อเหลือตัวเล็กนิดเดียวผอมมากแล้วแกก็แววตาไม่มีความหวังเลยไร้ความหวังเหมือนไม่รอดแล้วอะไรเงี้ยโอ้โห พ่อตรวจเจอเหมือนแบบฟ้าผ่าเอาจริงๆเลยนะตอนนั้นพอพ่อเจอได้ประมาณ ไม่ถึงเดือนอะแม่ก็มีก้อนเนื้อเนาะก็ไปตรวจเหมือนกันมีก้อนเนื้อที่หน้าอกคือพ่อกับแม่ป่วยพร้อมกันใครต้องมาเป็นเราคือเหมือนฟ้าผ่าฟ้ามาผ่าตรงเราพอดีอะแล้วทำไมต้องมาเจอกันพร้อมกันเลยก็คิดนะแล้วรักษาเวลาวันโรงพยาบาลเดียวกันเวลาใกล้กันมากคือไปที่เดียวกันนะแม่กับพ่อก็มาเจอแม่เป็นมะเร็งที่เต้านมค่ะเรา3คนพี่น้องเนาะก็คือร้องไห้กอดคอร้องไห้คือตัวเราเองกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับไม่รู้จะหาทางรักษายังไงพอเราเจอยาตัวเนี้ยก็เอามาให้ทั้งแม่และพ่อกินพร้อมกันนะทั้งสองคนคือกินพร้อมกันพ่อตอนแรกผลเลือด800ฝ่าคือกินไปแล้วพอผ่านไป2เดือนไปตรวจลงไปเหลือ400ฝ่าแล้วก็ที่แกบอกว่าปกติเม็ดตรงที่ต่อมลูกหมากแกเนาะโตประมาณเกือบเข้าหัวแม่โป้ก็เหลือเท่าเม็ดถั่วเขียวและอีกข้างหนึ่งใหญ่เท่ากับมันเม็ดถั่วเหลืองก็หายไปเลยแกดีขึ้นเยอะมากแม่ก็ดีขึ้นแม่ตั้งใจกินเลยทั้งแม่ทั้งพ่อแม่กินได้นอนหลับปกติแล้วก็พ่อจะดีขึ้นมากกว่าเพราะพ่อเป็นเยอะดีขึ้นมากแล้วแกก็สุขภาพดีขึ้นสีนุ่งสีหน้าอะไรเงี้ยจากที่เคยหน้าดำๆเขาก็ดีขึ้นดีขึ้นทั้งหมดเลยถ้าไม่ได้ยาแม่ก็อยู่ไม่ได้อาหารเสริมตรงนี้มันช่วยทำให้เขากินได้นอนหลับอะไรเงี้ยมีความแข็งแรงมากขึ้นมันก็เลยทำให้เขาอยู่ได้